สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ มาส่งรถคุณพี่ปฐมพรนะครับฮอดคำเนี่ยนะครับนี่ออกสวยนะครับ 5040D นะครับ แท็กเตอร์จอห์นเดียร์ขนาด40แรงม้านะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับอันนี้พี่เพิ่นดาวอยู่150,000นะครับ150,000เป็นคุณครูนะครับเอ้ยบ่เป็นคุณครูข้าราชการนะครับพนักงานอยู่อำเภอ สร้างคนกำลังแนะนำวิธีการใส่งานนะครับ ช่างเอกนะครับ ใบมีดผานพวนโรตารี่นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นครบนะครับ มาหอดคำมันบ่ได้เห็นการเหตุงานปานใดครับ อุปกรณ์นะครับ ก็สิมีโรตารี่โอ้เนี่ยบ่เห็นเลยครับ ได้ใส่งานแล้วครับไฟสปอตไลท์ที่แถมมา สว่างบ่นี่แหละครับบ่ทันได้เปิดไฟหน้านะครับนี่คือไฟสปอตไลท์ที่แถมมา กับไฟ LED นะครับ ผานพวน ครับ ไอ้รบกวนดึงสปอตไลท์หลังผมเนี่ยนะ <laughs> นะครับ สร้างปอดีเซลครับหรือปอบรรลัยยนต์นะครับเพิ่นจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ขี้เมาครับอันนี้โรตารี่นะครับ เวทกระแถมครับเวทนาปุ่นกองอยู่ปุ่นครับ สร้างมาแนะนำการใช้งานนะครับผมก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ ดาวเริ่มต้นอยู่ 120,000 บาทนะครับ ใส่เงินรับรถนะครับ 120,000 บาทตั้งอยู่ 25% นะครับ สำหรับการจ่ายงวดก็งวด6ปีนะครับปีละ 115,000 นะครับ538 บาทครับบ่รวมงวดใหญ่ รวมงวดใหญ่ก็เอารวมกับ 18,000 เบิ่งนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับเป็นกำลังเป็นมาจอดเบิ่ง บ่รู้ว่ารุ่นใดนะครับ TC48R ครับ บ่ฮู้ว่ามันจักแรงอาจจะ48หรือเปล่าครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ หอดไซเลย <laughs> เอา 18,000 ร่วมกับ 115,000 นะครับ 115,000 ร่วมกับ 18,000 นั้นจะเป็นงวด ต่อปีเฮานะครับแล้วก็คูณ6มาสิเป็นงวด อาจจะเป็นยอดจัดร่วมดอกเบี้ยนะครับหักเงินดาวนะครับ ส่วนดาว 35% ก็ใส่เงินเราอยู่ 170,000 กับ 5,000 นะครับ 170,000 กับ 5,000 ครับ งวดกับปีละ99,000ครับงวดย่อยกับ18,000คือกัน6ปีนะครับหรือสิเอาสั้นก็หัน5ปี4ปีโทรมาสอบถามได้ครับ แบบฟรีดอกก็มี2ปีดาว 50% นะครับสำหรับ40แรงนี่ ใส่เงินรับรถอยู่320,000นะครับ 50% ใส่งวด2ปีปีละ164,000นะครับ6ปีเอ้ย2ปีนะครับบ่มีดอก นี่ครับเพิ่นสอนมาหอดข้างล่างแล้ว <laughs> มานี่นะครับเนี่ยเพิ่น สร้างปัวเพิ่นยืนสังเกตการณ์นะครับ <laughs> ห่างๆนะ สร้างเอกแนะนำลูกค้านะครับ สำหรับเงินสดนะครับเงินสดถ้าเป็นโปรโมชั่นตอนนี้640,000นะครับ แต่ว่าถ้าจองก่อน20พฤษภาคมนี่635นะครับยังจะได้ราคา635,000อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีอย่างไรนะครับนอกคลิปนี้มันบ่ได้ลองนะครับพามาเบิ่ง ภาพโดยรวมนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะ เสียไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้มันมืดนะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ